ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ชงแกประเด็นนะครับเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีโดยการบริหารงานของท่านประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีครับก็ได้ปรับภารกิจหน้าที่ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้บริการพี่น้องประชาชนตามกฎหมายนะครับและก็พัฒนาท้องถิ่นมีหน้าที่ในการดูแลไล่เรื่องทุกเรื่องเลยนะในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามาแก้ประเด็นกันน้องยิ่งอ้อมเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีกับท่านประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับต้อนรับ
ค่ะ สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับบอกเกียง
สู่แหล่งข่าวชาวใต้ครับ
ะ
ครับ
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 ต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้เมื่อที่บอกกับวันนี้เข้ามาทำงานครบสองปีเลยนะแป๊บๆนะครับเรา
ครับ
ค่ะ
มานั่งกันตรงนี้ ย้ายท่านได้ลาวนี่ว่าสองปีเนี่ยครับเคลื่อนอะไรบ้างโดยเฉพาะนโยบายของท่านเองนะครับนโยบายก้าวนครต้นแบบครับ
ค่ะ
ครับคือพันนี้นะครับตอนที่ผมเข้ามารับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบแปด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ครับ
เราก็ได้ประกาศเป้าหมายในการพัฒนาเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เพื่อชีวิตที่ดีกว่าจับมือและก้าวไปด้วยกัน
อืม
ความหมายก็คือเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างล่างเราจะไปด้วยกันหมด
ค่ะ
อืม
และก็เพื่อชีวิตที่ดีกว่าก็คือมันต้องดีกว่าเรื่อยๆมันก็เป็นการพัฒนาแบบต่อเนื่อง เขาเขา เขาถือว่าการบริหารงานรุ่นใหม่เนี่ยการพัฒนาแบบต่อเนื่อง จะทำให้เกิดความยั่งยืนนะครับ
อืม
คือให้ทุกคนมีความสุขอย่างยั่งยืน และก็ วิสัยทัศน์ในการทำงานคือข้าราชการทุกคนต้องรับรู้ว่าเวลาทำงานเนี่ยเราต้อง มี ธรรมาภิบาล ธรรมาภิบาลแปลว่าอะไรครับแปลว่านิติธรรมคุณธรรมโปร่งใสมีส่วนรวม
อืม อืม
ค่ะ
อืม
และก็รู้จักคุณค่ารวมรับผิดชอบ
อืมครับ
เสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ยลงไปที่ทำงานเพื่อประชาชน
อืม
นะครับถ้าเกิดข้าราชการไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ครับ
ก็ให้นึกถึงก้าวนครต้นแบบเป็นกลยุทธ์
ก้าว อันนี้
ค่ะ
นะครับ
จะเป็นนโยบายเลยตั้งแต่ครั้งแรกเลยคือก้าวนครต้นแบบ
ครับตั้งแต่ครั้งแรกเลยเราตั้งไว้เลยนะครับว่านคร ต้นแบบ เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
ครับ
นะครับกลยุทธ์ก็คือเก้านคร
ค่ะ
คือนครเลิศรสนครสะอาดนครสะดวกนครน่าเที่ยวนครสุขภาพนครมีสุขนครปลอดภัยนครของโอกาสและนครของประเพณีที่ดีงาม
อื
นะครับ
อืม
ม
บ่าวคุณเกรียงกับยิ่งออมก็จะเห็นว่า
กลุ่มหมดเลย
พวกเรา เคยเจาะช่องในได้ก็เจาะไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
รองนายกเจาะช่องในได้ก็เจาะไปข้าราชการเจาะช่องในได้ก็เจาะไปร่วมกันแล้วเป็นเก้านครอันนี้คือวิธีการที่เราตกลงกันในการบริหารงานเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
อืม ค่ะ
อืมครับ
นะครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็เลยจะมาคุยกับหนึ่งในนโยบายเก้านครของท่านนายกนั่นก็คือนครสะดวกค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไล่ๆย่างกันเลยทีเดียวค่ะอันนี้นครสะดวกนี่เราพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้างคะท่านนายก
นครนครสะดวกนะครับก็เราก็ทำไปเยอะ
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่แยะออกมาเป็นนครสะดวกเราก็ไม่รู้ว่า เราพัฒนาได้
ค่ะ
เช่นผมยกตัวอย่างนะครับถนนข้าวถาโรงช้าง ถนนถาโรงช้างที่โรงไฟฟ้า
ครับ
บอกเพียงผ่านไปผ่านมาก็เห็น
เป็นเรียกชายข้อเทศบาลนครแล้วแหละ
อ่าครับ ผมข้อให้ตรงนั้นเป็นถนนสำคัญที่จะลงไปในบึงคุ้นทะเลผมข้อให้การไฟฟ้าช่วยยับเส้าขยายออก และก็ให้เจ้าหน้าที่เทศบาล ทำฟุตบาทเพื่อที่จะให้รถวิ่งเข้าวิ่งออกสะดวกขึ้น บอกเรียงสังเกตไหมครับว่า
เริ่มเริ่มเริ่มเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุแบบรถออก
ครับใช่ใช่ครับก็ตอนนี้ก็ไอ้ถนนมันกว้างอา ทางเข้าทางออกกว้างขึ้น ตัดฟุตบาทออกไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ อันนั้นคือเรื่องที่เราต้องขอบคุณการไฟฟ้าที่ช่วยเต็มที่
อันนี้สะดวกไหนตรงนี้ปัจจุบันใช้อยู่สะดวกนะครับ
ทีนี้ที่เรากำลังทำอยู่ก็คือที่ถนน ชนเกษมสี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบห้า ปกติถ้าเกิดว่าเราวิ่งขึ้นมาบนถนนชนเกษมในซอยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบห้ามันจะชัน
ค่ะ
ก็ให้เพิ่มความ ความลาดชันให้ ลดความลาดชันให้น้อยลง
ให้น้อยลง
พอเวลาขับขึ้นมา จะได้มาตั้งหลักมือมือ
ค่ะ
นะครับ
จะได้เห็นรถ
อ่าเราไม่ต้องมาเร่งเครื่องรถว่า
อืม
คนขับรถไม่เป็นก็จะขับง่ายขึ้น อันนี้คือสะดวกครับเพราะว่า ลดอุบัติเหตุแล้วก็ขับรถง่ายสะดวกขึ้นนะครับเป็นเป็นความภูมิใจที่ ผมได้เห็นว่าเออเราทำเรื่องไอ้นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ทีที่จะทำให้เราสะดวกอีกเรื่องหนึ่งก็คือการแก้ปัญหาจราจรที่หน้าเทพมิตรกับหน้าธิดา
ค่ะ
นะครับ หน้าโรงเรียนธิดา
ครับ
นักเรียน หกพัน กว่าคน เทพมิตรโรงเรียน หกพัน กว่าคน เราจะทำอย่างไรให้ตรงบริเวณนั้นเนี่ย มีการจราจรต่อเนื่องไม่ไม่ติดขัด และก็คนที่ ใช้เส้นทางสัญจรก็ยังสามารถใช้ได้ปกตินะครับเราก็มาแบ่งเลนจราจรเห็นเห็นใช่ไหมครับว่าตอนแรกเราเอาไอ้ fender ไปกัน แบ่งสองข้าง
ค่ะ
นะครับหลังจากเราแบ่งสองข้างแล้วเราก็มาพบว่า ปัญหาจริงๆอย่างหลายเรื่องมานะครับ รถส่วนใหญ่ของโรงเรียนเทพมิตรกับโรงเรียนธิดา มาจากการดิด มาแล้วไม่รู้ว่าจะขับวนบันพรื้
ครับ
ผมก็เลยตัดหัวฟุตบาทให้สามารถจะเลี้ยวเข้าในซอยที่ข้าง ธนาคารธนาชาติ
ครับ
ก็คือรู้สึกจะเป็น ถนนเทพมิตรตรงนั้นนะถนนเทพมิตร
ให้วนได้
ให้ข้าวไปส่ง โรงหน้าโรงเรียนธิดาได้ นะครับ แทนแทนที่จะมาวนที่หน้า ร้านพลพัฒน์
ครับ
นะครับก็ทึบลงไปนิดนึง เข้าไปส่งที่ธิดาได้ ทีนี้เราแบ่งรถจากกาดดิดก็เข้าไปทางนั้นรถมาจากในเมืองก็เข้าซอยเทพธิดา รถมาจากการดิดก็เข้าซอยเทพมิตรนะครับ
ทำให้
อันนี้คือแบ่งแบ่งกันจราจรในขั้นแรกแต่พอว่าตอนนี้เรามาดูไหมนะครับ โรงเรียนเทพมิตรก็ หกพัน โรงเรียนธิดาก็ หกพัน ก็ ต้องจัดให้รถที่มาเทพมิตรเข้าทางหน้าโรงเรียนเทพมิตร เราก็เลยไปตัดถนนอีกเส้นหนึ่ง
อืม
ต้องขอบคุณพิพิธกับน้องแดง
อืม
ลูพิซานปานาม
ครับ
บริจาค ซื้อที่บริจาคให้เทศบาลนะครับเราก็ดีใจเราแค่ไปทำ
อืม อืม
ตอนนี้เราได้ถนนจากโรงเรียนนวมินทร์ขึ้นไปโรงเรียนสุราษฎร์ อนุบาล จังหวัด
จังหวัด
ค่ะ
นวมินทร์ไปอนุบาลจังหวัด ผ่านเชียงเมง
อืม
แต่ว่าไม่ได้ใช้ที่เชียงเมง
อืม
ใช้ที่บริบริจาคของ
เบิกยาว
พิพิธกับน้องแดง
อืม
สามารถที่จะตัดนนขึ้นไปแล้วก็รถจากการจราดิษที่จะไปเทพมิตรก็สามารถจะวิ่งเข้าโรงเรียนนวมินทร์ไปออกโรงเรียนอนุบาลจังหวัดไปออกสี่แยกน้ำค้างลงมาที่สามแยกไทยสมุทรสามแยกหน้าเทพมิตร
อืม
ค่ะ
เลี้ยวเข้าเทพมิตรได้
ครับ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นการลดปริมาณรถที่จะ
อืม
เข้าไปข้างล่างเทพมิตร
อืม
คือ หกพัน ของเทพมิตรก็ให้เข้าหน้าเทพมิตร
ครับ
หกพัน ของธิดาก็ให้เข้าหน้าธิดา
ได้
ค่ะ
เราก็ไปขยายน้นหน้าธิดา เพราะว่าที่ผ่านมาน้นหน้าธิดา มันเป็นซ่องเลน พอถึงเวลาเราต้องปิด รถที่วิ่งส่วนมา
อืม
ตอนนี้เราไม่ปิดเราก็เปิดให้รถที่วิ่งส่วนมาได้เพราะคนในลาดสามารถจะไป ลาดโผว่าย
อืม
แล้วเราก็ขยายฟุตบาทออกมา ซ่องเลนข้องหน้าธิดา ที่วิ่งไปก็ยังเหมือนเดิมวิ่งกลับก็ยังได้อีกหนึ่งเลน
อืมครับโอ้โห
นะครับ
อืม
นี่นครสะดวกจริงๆนะ
นครสะดวก
ครับ
นะครับ
อืม
ถึงถึงยังมีลาวว่า
ครับ
ทางมาไล่ที่เข้าโรงเรียนเทพมิตร
ครับ
บังเอิญตัดไปตรงประตูทางเข้าเทพมิตรเลย
อืม
อืม
รับตาหนึ่งผาแบบยังยิ่งออมว่า เวลาเราเดิน
เดินไปกลงประตูเลย
เดินตรงประตูแล้วรถอีกเข้าประตูก็ต้องรอเรา
อ่าอ่า
ค่ะ
เราก็ต้องรอรถ
ครับ
อืม
กลายเป็นว่าตรงนั้นมีปัญหาก็เลยต้องขยับ
มาลาย
ขยับทางมาลาย
อ่า
ไม่ให้ตรงประตู
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ติดไฟ
อืม
นะครับ
ไฟไฟสัญญาณเดินข้าม
อ่าไฟสัญญาณไฟเขียวไฟแดง
ไฟแดง
อ่าไฟเหลืองนะครับไฟเขียวไฟแดง
อ่า ครับอืม ทีนี้เรื่องของท้อกันบ้างแล้วครับท่านครับตอนนี้มีการวางท้อระบายน้ำกันในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีตรงนี้ผันพืชบ้างครับ
เอ่อ ตรงนั้นนะครับเดี๋ยว ต่อตรงนั้น
เอาจราจรให้จบก่อน
อ่ะได้ค่ะ
อ่าต่อตรงนั้นว่า
ครับ
อ่าตรงนั้นเนี่ยเวลาฝนตกคือหน้าเทมิต
ครับ
ค่ะ
เวลาฝนตกเลยน้ำท่วม
น้ำท่วม
อืม
น้ำท่วมผมก็ทำอย่างไรถึงให้ได้วางท่อแก้ปัญหาน้ำท่วมตรงนั้นให้เสร็จ
อืมอืม
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องใช้ท่อที่วางได้เร็วเพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมต้องแคบทำ
ค่ะ
เราก็วางแผนไว้มาลงตรงปิดเทอมพอดีถ้าบอกเกลียงผ่านไปตอนนี้ก็เห็นท่อ
ครับ
ดำๆวางอยู่
อ่า
เส้นหนึ่งประมาณสิบห้าถึงยี่สิบเมตรนะครับ
อืม
คือ ขุดเซ็ตเอาบล็อกไส้เอาท่อไส้แล้วก็ปิดได้เลย
ปิดได้เลย
ค่ะ
ไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนกับท่อซีเมนต์ท่อซีเมนต์มันต้องวางเส้นละย่า เสียเวลา
อืม
อันนี้คือการแก้ปัญหา น้ำท่วมที่หน้าเทมิตนะครับตรงหน้าเทมิตนี่ต้องแก้กันมานะครับแล้วก็
ค่ะ
ส่วนนครสะดวกข้อเพิ่มเติมอีกนิดนึง
ค่ะ
ครับครับ
ตอนนี้ที่สะพานซี่ตาปีตรงศาลหลักเมือง
ค่ะ
ครับครับมา
นะครับ เราทำโครงการ ด่านสี่แยกสยามธารา เราขยายถนนออกมาเพื่อที่ให้รถวิ่งขึ้นวิ่งลงได้อิสระไม่ต้องติดไฟ
อืม
ในขณะที่อีกด้านหนึ่งเราเอาไฟเขียวไฟแดงไปติดไว้
ครับ
ตรงนี้ มันเป็นการแก้ปัญหาจราจรชั่วคราว อาจจะแก้ปัญหาได้สักปีหรือสองปีเนาะนั่นก็อาจจะ
อืม
ต้องหาทางตัดถนนเพื่อที่จะให้ข้าม คือตอนนี้บ้านเมืองมันขยายออกไปไฟถา
เออ เต็มสะพานเลยตอนนี้
ค่ะ
อ่าครับทุกวันเดือดร้อนในช่วงปิดเทอม
<laughs>
เราต้องพยายาม ทำเพื่อให้เตรียมความพร้อมนะครับแต่ว่าปัญหาของเราก็คือ ผู้รับเหมามาซื้อซองแล้ว
อืม
ไม่สามารถทำได้
ค่ะ
ก็ต้องมาแก้ราคากันไม่ซึ่งอาจจะใช้เวลาอีกสักเดือนหรือสองเดือนแต่ว่าเราจะเร่งเสียได้
อืม
เสียเวลานะครับ
อืม ก็มีหลายจุดจริงๆนะที่เป็นการจราจรติดขัดในในตัวเมืองเนี่ย
ครับค่อยๆแก้ไขครับ
เออครับอย่างบางใหญ่เนี่ยครับตอนกับบางใหญ่นะคิดเลย
โอเค ที่สี่แยกบางใหญ่เป็นของแขวงครับไม่
ค่ะ
อืม
อืม
ไม่ใช่ของเทศบาล
อืมครับ
คือคือเราเข้าไปยุ่งไม่ได้แต่จากการที่แขวง แล้วก็ป้องกันภัย ตัดวางถอ
อืมครับ
เพื่อที่จะมาลง
คลองบางใหญ่
คลองบางใหญ่
ค่ะ
ครับ
ปริมาณน้ำในคลองบางใหญ่จะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท้า
อืม
พอเพิ่มขึ้นเป็นสองเท้าปัญหาคืออะไรครับ
อืม
น้ำท่วม โดยเฉพาะซอยบุญช่วย
อืม
นะครับ ซอยบุญช่วยผมต้องทำประตูน้ำให้เพราะว่าข้างในยังมีส่วน ฝรั่ง
อืม
นะครับยังมีที่ทำการเกษตร
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เป็นหัวใจที่เราต้องรักษาไว้ให้ได้
อืม
ก็ทำประตูน้ำตอนนี้เราวางแผนทำประตูน้ำอ่ามันมันมันยังมีหลายจุดนะครับ
อืม เพื่อเพื่อจะ เพื่อจะรองรับปริมาณน้ำที่ก็ระบายลงไปในคลองบางใหญ่
ถูกถูกครับถูกอ่าไอ้ตรงนั้นก็แก้ปัญหา
อืม ค่ะ
ยังมีหลายเรื่องที่ต้องแก้ไขนะครับ
<laughs> ครับ
อ่ะก็คือ
อ่าทีนี้เรื่องที่แก้ไขใช่ไหมครับที่บอกเกียงท่าม
ค่ะ
ยิ่งออมท่ามเมื่อโคว่า เราได้แก้ไขเรื่องอะไรมั่ง ก็ พูดถึงที่ตอนนี้เราแก้ไปแล้วคือที่ถนนทางลงช้าง
ครับ
ค่ะ
มีหลายคนเร่งรัดว่าทำไมไม่ทำให้เสร็จแต่กลายเป็นว่าเราไปวางถอเข้าไปในที่เอกชนก็ต้องไปขยับถอกลับมาซึ่ง
อืม
เรื่องนี้เนี่ยเราไปแก้ไขได้ไม่ได้เพราะมัน มันเรามานี่ต้องแก้ไขแล้ว
ค่ะ
ครับครับ
<laughs> ปัญหามันเกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็วางท่อเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
รอให้มันลงตัวสักนิดนึงคืออาจจะมีสูตรมีอะไรปิดเซตแล้วเราค่อยปูผิวจราจรแล้วก็ถือว่าจบ
อีกที
ค่ะ
อืม
ถนนทางลงช้างก็ตอนทางเข้าทางออกก็สะดวก
อืม
แล้วก็ถ้าผิวจราจรจบก็คือจบ
ครับ
อืม
ทีนี้เรามาพูดถึง ผิวจราจรแอตแลนติกนะครับคือเรื่องที่เราได้แก้ไข
ค่ะ
อืม
ที่ผ่านมานะครับ ผมต้องลงไปดูถึงขนาดในสัญญาว่า ทำไมถึงเราได้ของที่ไม่มีคุณภาพ ก็ในสัญญาเขาเขาเขียนไว้เรื่องนึง
อืม
ค่ะ
ไม่ได้ระบุถึงมาตรฐานที่
อืม
จำเป็นจะต้องให้โยธาหรือทางโลกชนบทรับรอง
อืม
อืม
เราก็ไปแก้ว่า มาตรฐาน ให้
โยธา
ตามโยธาหรือทางโลกชนบท
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนั้นคือมันเลยทำให้เราเสียเวลา นะครับหลังจากที่แก้สัญญาแล้วเราต้องมีเครื่องมืออุปกรณ์
อืม
ในการตรวจสอบ
อืม
ก็ให้งบไปซื้ออุปกรณ์ อตอนนี้บอกเกรียงกับยิ่งออมจะเห็นว่าเวลา เขาโพสต์กันในกลุ่ม
อ่า
ค่ะ
ก็จะมี
ไอตัวเจาะ
อืม
ดูปรับ
ไอ้เครื่องวัดไอ้เครื่องวัดนะเครื่องวัดความ
อ่า
ค่ะ
ร้อน
อ่า
ถ้ารถมาเทปั๊บเสียบปุ๊บรู้ว่าความร้อนถึงไหม
อืม
อืม
แล้วก็ลั่งจะความร้อนถึงก็เก็บตัวอย่างใส่ใส่ถังห่อไป
ค่ะ
ห่อไปส่งไปให้ทางโลกชนบทตรวจสอบ
ดูความหน้าด้วยครับ
เรื่องความหน้าเป็นอันสุดท้ายที่ลั่งจาที่เราบดอัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
วัดอ่า ครับ
ก็จะมาดูความหน้าความหน้านี่เราเราทำเอง
อืม ค่ะ
หน้าไปฮิตหนึ่งบางไปฮิตหนึ่งไม่พลือแต่ว่าสิ่งที่เราต้องตรวจสอบก็คือความร้อนได้
อืม อืม
ส่วนผสม อย่างหมอต้อยหินทราย ต้องให้ได้มาตรฐาน
โอ้นี่ดูละเอียดเลย
อืม
ครับต้องดูละเอียดครับ
อืม
ในส่วนหนึ่งก็คือผมให้ชุมชน ประธานชุมชนกรรมการลงมาช่วยดูก็แต่งตั้ง คือมีระเบียบว่าเราสามารถแต่งตั้งได้ผมก็ให้เพิ่มกลับไป พอว่าเขาลงไปตรวจเขาก็สามารถที่จะ โพสต์ดูเห็นกัน
อ่าก็มี
อ่า
นะครับได้เห็นกัน
มีอำนาจอะมี
ครับเขาก็ทำได้นะครับ
มีหน้าที่ครับ
ส่วนเรื่องที่ เราทำไปแล้วนะครับที่แก้ไขแล้วก็คือ ถนนกัญญาวิธี ที่ผ่านมามาเป็น
ค่ะ
ไฟฟ้าประติมากรรมเสาไฟฟ้า
อืม
ไม่สว่าง
อืม
แล้วก็มีปัญหาเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสเปคของผู้รับเหมาเดิม เราก็เปลี่ยนมาใช้เสามาตรฐาน
อืม อืม
ลด จำนวนวัตต์ลงจากสองร้อยห้าสิบเป็นสองร้อยวัตต์
ค่ะ
ตอนนี้สว่างสวัย
อืม
อืม
ถือว่า กผมดีใจครับที่เข้ามาแล้วก็ได้ดูแลไอ้ไรที่มันเป็นมาตรฐาน นะครับกลับมาเข้าเป็นมาตรฐาน
อืมอันนี้สองปีนะครับที่ตอนนี้มาแก้นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
เรื่องไฟฟ้าสว่างตอนนี้ไม่ไม่ใช่เฉพาะต้นกาญจนวิธีมีต้นอื่นไหมครับเรื่องไฟฟ้า
อืม ในเรื่องห้องไฟฟ้า
คือพนีครับเนื่องจากในปัจจุบันนี้เรื่อง การใช้ไฟฟ้าเราใช้หลอด แอล อี ดี หลอด แอล อี ดี เราซื้อมาเป็นชุด นะครับพอซื้อมาเป็นชุดตรงไหนที่เห็นว่ามืดชาวบ้านเดือดร้อนเขียนคำร้องมาเราก็สามารถไปแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนได้เลยเพราะมันเป็นเรื่องการแก้ปัญหาเรื่องความเดือดร้อนเร่งด่วน
ค่ะ
นะครับฉุกเฉิน ถ้าเกิดเราไม่ไปแก้ปัญหาให้เกิด โจรภัยเกิด
อุบัติเหตุครับ
ปัญหากับอุบัติเหตุ
อืม
นะครับก็ก็รีบเข้าไปแก้ไขได้ทีนี้เรื่องที่เราต้องแก้ไขจริงๆมีการบริหารสัญญาคืองานที่ค้างอยู่
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ต้องไปดูแลเรื่องสัญญา สิบสี่โครงการเป็นเรื่องที่
อืม
ทำไม่ง่ายเพราะว่าเรื่องเก่าที่ ทำสัญญาไว้แล้วไม่สามารถที่จะทำได้ตามสัญญา เสร็จแล้วมีค่าปรับ ยกเลิกสัญญา
อืม
เราเขาเรียกว่าบริหารสัญญา
ค่ะ
คือพอยกเลิกสัญญาเสร็จก็ต้องให้ เจ้าหน้าที่ไปประเมินราคาประเมินราคาเสร็จแล้วก็ต้องหาคนใหม่มาทำให้งานเสร็จ
อืม
อืม
ในท้ายที่สุดแล้วค่าใช้จ่ายมันสูง
อืม
หนึ่งก็เกิดขึ้นจากการที่เข้าถูกปรับสองเกิดขึ้นจากการ ประมูลไม่
ค่ะ
อืม
ทางสองอันเราต้องไป เก็บที่ เจ้าของสัญญาเดิม
อืม
ซึ่งไม่มีใครจ่ายแน่นอน
อืม
อืม
ก็เป็นการบริหารสัญญาส่วนที่เราติดตามงานอยู่ตอนนี้ก็ ถนนในบึง
ครับ
ก็ติดตามอยู่ก็พยายามที่จะไม่ให้เสียหายในเรื่องการบริหารสัญญา
ค่ะ
นะครับก็อาทิตย์ที่แล้ว คณะกรรมการก็ประชุมกันลงตัวแล้วนะครับ แล้วก็เร่งให้ผู้รับเหมานะครับเข้ามาดำเนินการต่อโดยเร็วอันนี้ก็ ส่วนอีไล่โครงการที่สะพานนาริตก็ดีที่เห็นค้างอยู่ไล่เรื่อง
ค่ะ
นะครับ ก็ก็พยายามเร่งเพราะว่าลงมาในเรื่องบริหารสัญญา
อืม
งานทำยา นะครับครับ
ยุ่งยากสักนิดนึง
พอจะมีสั้น
ลงท้ายแล้วลงท้ายแล้วต้องอาศัยศาล
ค่ะ
อืม
นะครับในการบริหารสัญญา
อืม ค่ะ
เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย
นี่นี่พี่น้องจะได้รับรู้กันนะครับพี่น้องจะได้รับทราบกันทันก็ได้แต่แรกไงไอ้พี่น้องได้รับทราบนะครับ
อืมค่ะ ค่ะแล้วก็หลังจากเดียวทันในแรงถึงบึงคุ้นทะเลทราบ
อืม
ครับ
มาว่าจะมีการปรับภูมิทัศน์เหมือนกันค่ะในด้านไหนกันบ้างคะ
ครับในบึงคุ้นทะเลตอนนี้เราไปปรับอย่าให้มันรกเก็บผักตบ ขึ้นนะครับเพราะผักตบมันเป็นพืชธรรมชาติ
ค่ะ
พอเราเก็บขึ้นมามันก็เป็นปุ๋ยเป็นอันธรรมชาติแล้วก็จัดถนนรอบบึงให้เรียบร้อย แล้วก็ จ้างออกแบบ นะครับ ก็พยายามติดต่อหน่วยงาน องค์กรที่ออกแบบเป็นมาตรฐานในใจผมเองผมอยากจะได้ อาส้มสิ้นที่ออกแบบส่วนเบญจกิตินะครับ
อืม
ซึ่งเขามีวิธีการก็คือ ในการ ออกแบบเป็น bubble bubble เป็นเกาะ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 แล้วก็ข้างน้ำไว้
ค่ะ
แล้วก็พอน้ำเสียลงมามันก็สามารถที่จะฝืนอยู่ในนั้นมันไม่ใช่ไล่ตูมเดียวลงเลย
อืม
นะครับอันนี้เป็น โครงการที่มีชื่อเสียงของอาสมสิ้นนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ระบุว่าจะต้องใช้เจ้านี้
ครับ
อืม
นะครับก็ตั้งงบไว้ให้ออกแบบเสร็จแล้วเรามีแมคโครพอนทูนมีลอยย่าง แมคโครลอยย่างเราก็มาค่อยๆทำที่จุดที่จุดที่จุดเป็นการประหยัดเงิน
ค่ะ
นะครับทำกันเอง
อืม
นะครับอันนั้นก็ส่วนหนึ่งส่วนในที่เรากำลังคิดอยู่อันนี้ผมต้องขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
พี่จารึกวงศ์วานิชนะครับ บอกว่าวันเย็นคนที่มาออกกำลังกาย
ครับ
เดินบางทีเหนื่อยยากอีกกลับ อาจจะลำบาก
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วใช่
เดินไม่ไหวแล้ว
เดินไม่ไหวแล้วก็ทำสถานีรถเอารถรถรางที่เรามีอยู่เดิมเอามาวิ่งรอบๆบึงตอนนี้กำลังเอาที่นั่งไปตั้งทำเป็นสถานีทาสีให้สวย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ๆกลายเป็นรถรางรอบบึงแต่ว่าก็จะกำลังเช็คอยู่ว่าเวลาไหน ที่คุณจะใช้บริการม้า
ค่ะ
นะครับก็ให้ วิ่ง จัดเวลาให้เหมาะสม แล้วก็จำนวนรอบให้เหมาะสม
อืม
นะครับต่อไปท่านไปออกกำลังกายในบึงขุนทะเล
เน่ๆก็ขึ้นรถราง
อ่าเหนื่อยๆกันไม่ต้องเดินกลับครับ
อืมดีจัง
<laughs> อ่ามีหนึ่งทีนะครับนอกจากบึงกุนทะเลแล้วนะครับเรายังมีเรื่องของพลุของควายนะครับแล้วก็ส่วนสถานะถาทองกับตัวนี้มีความคืบหน้าที่ไหนแหละ
นะคะ อืม ค่ะ
คือคือพันนี้ครับ <coughs> โครงการของเทศบาลตอนนี้นะครับที่ ที่ยังค้างอยู่นะครับพูดถึงโครงการที่เราจะทำต่อไป
ค่ะ
ครับ
โครงการที่สำคัญที่ผมรอใจจดใจจ่อเลยก็คือเอาสายไฟลงดิน
อืม
อืม
ที่ถนนชนกเกษม
ค่ะ
จะสี่แยกแสงเพชรจนถึงสะพานอาริต
ครับ โอ้
แล้วก็ ถนนตลาดไม้
ครับ
จะหวังตายจนถึง หน้าเทมิตอันนี้เราใส่ไฟลงดิน
ค่ะ
การที่เอาสายไฟลงดินในซ่องสายนี้จะสอดคล้องกับการที่การไฟฟ้าเอาสายไฟลงดินที่หน้าศาลากลางตอนนี้เขากำลังทำอยู่
ครับ
ค่ะ
นะครับเราก็ใช้เงินให้ไปจัดภูมิทัศน์ให้ทำเสาไฟฟ้าอันนั้น น่าจะเป็นงบส่วนหนึ่งของเรา
อืม
นะครับแต่ว่าเขาของการไฟฟ้าเองยังทำไม่เสร็จ
อืม
นะครับ ของเราก็ติดขัดกันอยู่ก็คุยกับผู้รับเหมาอยู่ค่อยๆค่อยๆไล่ไป
ค่ะ
สิ่งที่ผมยะได้ก็คือ ฟุตบาทนะครับเดินจากสะพานนาริต จนมาถึงสี่แยกแสงเพชร จากสี่แยกแสงเพชรลงมาถึงสี่แยกสยามธาราจากสี่แยกสยามธาราจนมาถึงสี่แยกวัดธรรม
อืมเป็นเป็นเป็นวงเลย
บอกเพียงจะเห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่
อ่าครับครับ
เพราะอะไรที่เราต้องทำพนันเพราะว่า เราต้องการให้คนเดิน
อืม
ในเมือง
ครับ
อืม
เราจะได้ลดลดปัญหาจราจร
อืม
สมมุติว่าเด็กที่เรียนที่โรงเรียนจังหวัด
อืม
บ้านอยู่ สะพานอาริต ก็สามารถจะเดินมาได้
อืม
อืม
เด็กโรงเรียนสตรี บ้านอยู่สะพานอาริตก็เดินมาได้
อืม
นะครับก็ตั้งใจที่จะให้มีการเดินมาขึ้นในเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีพยายามที่จะปรับฟุตบาทให้กว้างขึ้น
อืม อืม
นะครับแต่ว่าดูแล้วเราก็อาจจะกว้างแค่สองเมตรสองเมตรนิดๆนะครับพอได้เดินกัน
ครับ เออให้เดินนี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะได้วิ่งกันที่ด้วยนะครับ
อ่า
อืม
ทีนี้สิ่งอันที่สองก็คือ
ครับ
จัดภูมิทัศน์บ้านบางล่า ผมต้องขอบคุณ รัฐพัสดุนะครับธนารักษ์
อืม
ให้ถีตรงนั้นซ่องหลายขึงที่หัวบางล่า
บังล่าเป็นเกาะ
ถ้าไปยื่นถ้าไปยื่นตรงวัดกลางเก่า
ครับ
มองไป
เราเห็นเกาะเล็กๆอ่า
นะครับ ก็จะเห็นเกาะบางล่าแล้วก็ที่หัวเกาะนั่นแหละครับถีซ่องหลายกว่า
ครับ อืม
รับพัสดุให้เทศบาล ทีนี้เรากำลังวางแผนเป็นซ่องขั้นตอน ขั้นตอนแรกเราจะทำ เขื่อน
ค่ะ
ทำเป็นเกาะ
อืม ครับ
โดยใช้หินทิ้งเพราะว่ามันมีโอกาสที่ดินจะมาเติมเต็มได้จะเติมได้เพราะตรงนั้นมันมันเป็นหัวเกาะ
อืม ครับ
แล้วก็ ดินเงาะ
ครับ
เพราะว่าให้เรามาเงาะเท่าไรก็มาเป็นของเราดีละ
เอ้ยก็
ค่ะ <laughs>
ครับ เราก็ทำเขื่อนแล้วก็ทำทางเชื่อม
อืม
พอทำทางเชื่อมเสร็จแล้วตอนแรกว่าจะทำ ชิงช้าสวรรค์
อืม
อืม
ชิงช้าสวรรค์ปัจจุบันนี้ในประเทศไทยที่มีอยู่หกสิบเมตร กับผมก็ดูแล้วหกสิบเมตรอยู่ในเกณฑ์ที่เราทำได้
โอ้
แต่ว่าไม่มีกฎหมายไม่มีระเบียบที่เราสามารถจะ
สร้างได้
ทำได้
อืมเสียดาย
อืม
ก็เลยทำเป็นห่อ
แล้ว
จริงจริงสวยเลยนะครับเราหนังจะฟังกลางเก้านี้เห็น
ทำเป็นห่อ
ค่ะ
สวยมากเลย
ครับ
อืม
อืม
ก็ก็ไม่มีคือ คือพอเจ้าหน้าที่บอกว่าเสี่ยงเราก็
อืม
อ่ะยอมนะครับแล้วเราก็มาทำเป็นห่อ
อืม
นะครับ
อืม
อาจจะเป็นห่อนั่งกินข้าวชมเมืองกัน
อืม
อืม
นะครับอันนั้นก็คือ อ่า
เห็นแม่น้ำตาปีแบบเต็มเต็มเลย
อ่าเห็นมอสนะครับเห็นมอสเห็นทางเมืองนะครับ
ครับ
ถือว่า เป็นเรื่องที่เรากำลังทำอยู่
อืม
ส่วนที่บอกเกรียงท่ามเมื่อครูก็คือภูของ
ค่ะ
ภูของควายกับ
ควาย กับถาทอง
ถาทอง
ตาทอง
ครับตอนนี้ภูของควายได้งบมาแล้วนะครับ อ่ารุนแรงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าหกสิบหรือเก้าสิบล้าน
ครับ
นะครับแต่ว่าพอเรามาตรวจสอบแล้วแล้ว อ่า มันเป็นงบที่ผ่านโยธา นะครับก็โยธาเขาก็เขาก็ยังมาดูทางเข้าทางออกอยู่
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆทางเข้าทางออกเรามีไล่ทางมา
อืม
คือในบริบททางเข้าทางออกที่เราเข้าออกกันอยู่เนี่ยเข้าออกได้แต่การที่เราจะค้นเครื่องมือเข้าออกมันก็เป็นอีกเรื่องนึงเพราะฉะนั้น ในการ ทำทางเข้าทางออก ก็ต้องให้โยธาเข้ามาดู แต่ว่าแบบเสร็จแล้ว
ครับ
เงินมีแล้ว ผู้รับเหมาก็พอได้เห็นหลังๆแล้ว
ค่ะ
<laughs> ครับ
อ่าอันนั้นก็คือ
อ่าอันนี้ข่าวดีนะ
พลูของควาย
ภูของควาย
ครับ
ส่วนถาทอง
ครับ
ถาทองอ่าเรา ได้ทีมาแปดสิบสองรายต้องขอบคุณบริษัทไทยเกษม
อืม ครับ
นะครับ ที่
ที่มอบให้วันก่อน
หมอไม้ครับแล้วก็
ครับ
เรา ตอนนี้ขั้นตอนอยู่ที่ ทำประชาคมเสร็จแล้ว เลือกแบบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับบริษัท ที่ปรึกษาเอาแบบไปเสนอโยธา ที่ส่วนกลาง ครับยังต้องมีการปรับปรุงปรับแบบ
ค่ะ
ยังต้องมีการปรับแบบ เพราะว่าเขาก็ทำเป็นเฟสเหมือนกันเหมือนกับปลูกของควาย พอปรับแบบแล้วเนี่ยก็อาจจะเอากลับมา ให้ในพื้นที่อีกทีนึงก็เป็นเรื่องขั้นตอน สรุปว่าปีนี้งบเรายังไม่ได้ใช้อาจจะได้ใช้ปีหกเจ็ด
อืม
นะครับ
อืม
ของถาทอง
ทาทองนะครับ
ครับถาทองไหม
อืม
มาแล้วครับ
ส่วนโครงการที่ผมรออยู่เป็น
อ่าน่า
ค่ะ
ไฮไลท์
น่าจะเป็นสุดท้ายคว้ากแล้วแหละตอนนี้ครับ
นะครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือโครงการทั้งสำรองน้ำที่โรงเรียนกีฬา
อืม
เพราะว่าเมื่อปีสามห้านะครับ น้ำท่วมเครื่องสูบของ
ป้าป้า
การประปาเสียเราอดน้ำกันเป็นเดือน
ค่ะ
อืม
อืม
ผมก็เลยมามองว่าเรามีถีสำรองน้ำ โดยใช้น้ำบาดาล
อืม
นะครับผมขออนุญาต บ่อบาดาลจะกระทรวงทรัพย์เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อนุญาตแล้ว แล้วก็ ทำโครงการทั้งน้ำ หนึ่งร้อยล้านลิตร
อืม
ผมก็เชื่อว่าเราสามารถจะใช้ได้เป็นเดือนในเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เอาเป็นทั้งตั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 งทั้งขนาดใหญ่ตัง
ค่ะ
แล้วก็บำบัดน้ำให้ได้คุณภาพ ต่อท่อลงมา
ครับ
ริมถนนเลี่ยงเมืองก็ทำหนังสือไปข้อแขวง ข้อเดินถอ แล้วก็มาเปิด ถ้าเกิดว่า
ฉุกเฉิน
อ่าฉุกเฉินขึ้นมาก็มาเปิดน้ำถอขนาดสิบสองนิ้ว
อืม
อืม
สามสิบเซนนะครับ
ครับ
อืม
เปิดตูมก็เต็มรถเปิดตูมก็เต็มรถ
อ่า อ่า
นะครับอันนี้คือความตั้งใจ
<laughs> ก็
ผมรออยู่ตอนนี้โครงการอยู่ในสำนักงบ เหลือแต่รอ นายกรัฐมนตรีบิ๊กตู่ช่วยยิบให้
อืม
จากสำนักงบยิบมาประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งคณะรัฐมนตรีรักษาการอยู่ตอนนี้ก็ยังได้อยู่
ค่ะ
อืม
ช่วยกันช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับ
<laughs> ก็
ค่ะ
ให้ให้บิ๊กตู่ช่วย <laughs> ยิบให้
อ่ายิบอายนะครับอ๋อนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับกับ
นะครับ
ค่ะ
สองปีเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีภายใต้การนำของท่านประเสริฐบุญประสบนะครับวันนี้รายการแหลงข่าวเช้านี้ต้องขอบคุณนะครับท่านนายกประเสริฐบุญประสบเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเล่าให้ฟังว่าสองปีที่ผ่านมามีอะไรบ้างมากทีเดียวแล้วก็มากกว่านี้เลยนะครับขอบคุณมากครับท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านนายกค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ